ทำไมปัญหาเรื่องบนเตียงถึงสำคัญต่อชีวิตคู่คะ อย่างแรกเลยค่ะ เรื่องบนเตียงส่งผลให้ชีวิตคู่ของเรามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น เพราะเรื่องบนเตียงไม่ใช่เป็นเพียงแค่อารมณ์ที่เราอยากจะปลดปล่อยเท่านั้นนะคะ แต่ยังจะเป็นความรู้สึกดีๆนะคะ ที่จะเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ให้เรารักกันมากขึ้น ให้มีความเข้าใจกันง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ อย่างที่สอง ลดการเกิดปัญหาอื่นๆในการใช้ชีวิตคู่ เอ่อ ได้หลายๆเรื่องเลยค่ะ มีคู่รักอีกหลายคู่เลยค่ะ ที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมานานจนรู้สึกถึงความเบื่อหน่ายและ เอ่อ ความรักจืดจางลง ซึ่งแน่นอนค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนใหญ่แล้ว เกิดจากการที่เราละเลย ไม่ให้ความสำคัญในความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ค่ะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ทางกาย อาจจะด้วยเหตุผลหลายๆเหตุผลของแต่ละคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านอื่นๆ ความเหนื่อยล้า ความเครียดสะสม ความกังวลต่างๆนะคะ และข้อที่สาม รู้ไหมคะว่าเรื่องบนเตียงมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่าที่เราคิดซะอีกค่ะ นอกจากความรักความเข้าใจที่มากขึ้นแล้วนะคะ ทางด้านสุขภาพนะคะ เรื่องบนเตียงยังช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายของเราได้อย่างดีเลยค่ะ ช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับหัวใจของเรา ช่วยลดอาการปวดหัว ที่สำคัญช่วยเผาผลาญแคลอรี่ด้วยนะคะ เหมือนได้ออกกำลังกายเลย ข้อที่สี่ดีต่อผู้หญิงเรามากๆเลยค่ะ นั่นคือช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานค่ะ ยิ่งผู้หญิงเรานะคะ เมื่อมีกิจบ่อยๆ ถึงจุดสุดยอดบ่อยๆ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายให้กับบริเวณกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานของเราค่ะ จะช่วยให้ลดปัญหานะคะที่จะเกิดขึ้นอย่างเช่น ลดการกลั้นอั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะ ลดปัญหาการเอ่อปัสสาวะเล็ดนะคะ สำหรับคุณผู้หญิงในวัย เอ่อ สามสิบ ปลายปลาย สี่สิบ บวกนะคะ ช่วงวัยนี้ค่ะ ฮอร์โมนเพศหญิงจะลด จะเกิดความหย่อนย้อยหย่อนยานนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ทั้งภายนอกด้วยนะคะ ซึ่งการมีกิจอย่างสม่ำเสมอตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ การช่วยนะคะ ให้กล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานของผู้หญิงเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น ก็จะช่วยลดปัญหาตรงนี้ลงไปได้ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ใครนอน เอ่อ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ เรื่องนี้นะคะ เรื่องบนเตียงก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะคะ ช่วยให้เราหลับลึกหลับสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ หลายๆคู่นะคะ ก็จะนิยมนะคะ มีกิจ เอ่อ เรื่องบนเตียงนะคะ มีกิจกรรมเรื่องบนเตียงกันก่อนนอนนะคะ นั่นเองค่ะ ทำให้หลับสบายนะคะ และที่สำคัญค่ะ ถ้าหากว่า เอ่อ เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายนะคะ ที่เราไม่มีความมั่นใจในการมีกิจกรรมรักในแต่ละครั้งนะคะ หรือมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยค่ะ ควรที่จะหันหน้าเปิดอกเปิดใจคุยกันนะคะ เพื่อไม่ให้ เอ่อ ปัญหา ชีวิตคู่ของเราเกิดขึ้นได้จากเรื่องบนเตียง ซึ่งเป็นเรื่องที่ เอ่อ เราสามารถเปิดอกเปิดใจพูดคุยกันได้นะคะ เราต้องการแบบไหนเรารู้สึกแบบไหนนะคะ ปรึกษาพูดคุยกันนะคะ เพื่อลดปัญหาตรงนี้ไป ถ้าหากว่าเราไม่มีความมั่นใจในเรื่องไหน ก็หาวิธีแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลิ่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ่อ สุขภาพภายในของผู้หญิงหรือความแข็งแรงของคุณผู้ชายนะคะ เปิดอกเปิดใจคุยกันแล้วหาทางแก้ไขร่วมกันค่ะ